ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีอุณหภูมิตอนนี้ สิบหก องศาเซลเซียส จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะยายจินก็ได้มานอกสถานที่ยายจินมาซื้อผักไปฝากให้พี่สาวนะคะ เออดูท้องฟ้าค่ะท้องฟ้าแจ่มใสมีทุ่งนาด้วยมีต้นไม้เยอะแยะนะคะ วันนี้ยายจินจะพามาชมมารีวิวเกี่ยวกับผักปลอดสารพิษนะคะที่บ้านยายนีบ้านสาวาตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ตอนนี้ยายจินรู้สึกจะเปิดหน้าได้แล้วนะคะ มีคนจะซื้อผักผักบุ้งยายจินก็เหมาไปแล้ว กะหล่ำก็เหมาไปแล้ว อาจจะเอาอย่างครับ
อะหยังมาหุงกะ มะละกอเหรอ
มะฮง ยายจินก็ทักทายมีลูกค้าเขามาซื้อผักปลอดสารพิษของยายนีตอนนี้ยายนีได้มะเขือยายจินได้มะเขือเทศนะคะได้มันแก้วได้กระหล่ำกับผักบุ้งนะคะ จะเอาไปฝากญาติในเมืองนะคะ ผักเขานี่ยายจินก็กินตลอดนะคะว่าเรารู้นะคะบ้านเรานี่ว่าเขาใครปลูกผัก แนวที่ว่า ปลอดสารพิษนี่เราก็รู้อยู่นะเพราะว่ารู้จักกันหมดนะคะยายจินก็มาเหมานะคะได้เยอะแยะเลยนะคะยายจินก็ได้เอ้ยกลับกล้องไปดูหน่อยยายจินซื้ออ้าว แนะนำเจ้าของร้านซะหน่อย อันนี้
เนี่ยฉบับ
ยายอันนี้ยายอันนี้มีคนมาซื้อของนะคะยังไม่แนะนำนะคะ อ่าขายไปเลยยายนี่ขายกะหล่ำปลีนะคะมีลูกค้าเขาปิดหน้าใส่หน้ากากมาหากันนะคะตอนนี้เขามาซื้อผักนะคะมีหนุ่ม หนุ่มขับแว้นมอเตอร์ไซค์หน้าตาดีนะคะมาซื้อผักนะคะ เขาไม่ให้เราเปิดหน้าเราก็เลยได้แค่ข้างหลังเขานะคะไม่เป็นไรเห็นหุ่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้านะคะ เข้ามาซื้อผัก เออเขาก็สนใจซื้อมะเขือเทศ ซื้อผักนะคะอันนี้ลูกค้าของยายนีนะคะยายนียายจินเป็นลูกค้าประจำนะคะ มาซื้อมะเขือเทศนะคะไปทำน้ำพริกนะคะอร่อยมากกินกับสาหร่ายนะคะ ทางเหนือเขาเรียกว่าไก่งี้อีนะเจ้า
ไก่ยีอร่อย
อ่า ไก่งี้หนุ่มน้อยคนนี้เขาใส่แว่นตาใส่หมวกไอ้โม่งด้วยนะคะเขาไม่ยอมเปิดหน้าแต่เขายิ้มโอ้โหรูปหล่อไม่เบานี่เห็นไหม เขาเสยผมให้เราดูด้วยใส่หมวกก็เท่ดีนะครับโอ้โห เขาจะซื้ออะไรอีกเราไม่รู้นะคะ ยังไม่ได้แนะนำเจ้าของร้านนะคะพอดีขายของให้หนุ่มนิรนามก่อนนะคะนี่ยิ้มด้วยนะคะใส่เลแบน โอ้ยใส่หน้ากากด้วยเมื่อกี้เขาเลยเปิดหน้าซะหน่อย เราทักเขาไปอยู่ห่างๆแต่ก็ห่วงนะเข้าใจอยู่นะคะช่วงนี้โควิดนะคะ วันนี้ยายจินก็มีโอกาสดีได้มารีวิวผักปลอดสารพิษของยายนีบ้านซาวาตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ยายยายนีเขาเอาตังทอนไว้ข้างหลังนะคะ ไม่รู้เป็นไงเขาขยันเดินนะคะเดินตุ้ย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 มานะคะเหมือนคนจะเหาะ เอ้ยผักบุ้งเนาะเสียดายมีคนเหมาไปแล้วนะครับ ยายจินเหมาไปแล้วนะครับจะเอาไปฝากให้พี่สาวนะคะผักบุ้งนี่ก็ปลอดสารพิษนะคะมีกระหล่ำด้วยนะคะ กระหล่ำปลีนี่หนุ่มน้อยเขาเป็นคนครับบ๊ายบายครับโอ้โหสุดยอดเลยหนุ่มน้อยนี่มนุษยสัมพันธ์ดีมากเลยดูค่ะเขาแว้นมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะขอโทษนะคะเดี๋ยวยายจินต้องแอบส่องเขาไปนะคะไอ้ไอ้ไอ้สวัสดีครับนี่ชาวโลกสวัสดีครับโอ้โหหล่อเหลามากเลยนะครับดูดูดูมอเตอร์ไซค์เขาอย่างกับนกตั๊กแตนนะคะ มอเตอร์ไซค์เขาเหมือนตั๊กแตนเท่เดี๋ยวยายจินจะซ้อนนี่ช้าช้าช้า ย่อยเสือไม่อะไรนะคะไอ้สวัสดีครับบ๊ายบายครับครับโชคดีครับครับดีๆนะครับ อ่าทักทายกันไปภาษาคนบ้านนอกโอ้ยลุงเชาก็มายายปะยายนี่สวัสดีก่อนลุงเชามาเข้ากล้องซะหน่อยสวัสดีค่ะแนะนำตัวด้วยเปิดปากด้วยก็ได้เพราะว่าอยู่ไกลกันแล้ว
ไม่สน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชื่ออะไรคะยาย
สุนีสมาเขต
สุนีชวาเขตเป็นเจ้าของสวนผักปลอดสารพิษนะคะนี่ยายจินก็ซื้อผักบุ้งไปนะคะผักบุ้งกระหล่ำปีนะคะ กระหล่ำปีผักบุ้งยายจินเหมาไปแล้วเอาไปให้พี่สาวนะคะ นี่ยายจินก็ได้นะได้ นี่มะเขือ เทศ มาลูกเบอร์เริ่มเลยยายนี่หยิบโชว์สักลูกสิลูกใหญ่ๆแดงๆ เออลูกนั่นน่ะหน่วยนั่นน่ะปะนี้นั่นน่ะเออนั่นน่ะ สวยงามนะคะอร่อยนะคะทำน้ำพริกนะคะโอเคเก็บได้สวยงามมะเขือเทศด้วยยายจินก็เหมาเขาไปนะคะ เขาก็ขายอยู่ทุกวันทุกวันนะคะยายจินจะแว้นมอเตอร์ไซค์มาซื้อทุกวันเลยนะคะ คลิปนี้ยายจินก็จะมีรีวิวรีวิวเกี่ยวกับผักปลอดสารพิษนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะดูยอดผักผักบุ้งเขานะคะผักบุ้งเขาสวยงามนะคะเดี๋ยวก่อนยายจิน เออสวยงามยายจินจะเอาไป ลวกกินกับน้ำพริกกะปินะคะ มีกระหล่ำปลีอีกนะคะนี่นี่ ยายจินก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวคงต้องซื้อมะละกอไปด้วยนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ที่บ้านยายนี สุนีชวาเขตบ้านซาวาตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน อยากกินผักปลอดสารพิษหาที่ไหนไม่ได้ กดมาดูที่ช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ เราก็จะพยายามสรรหาของดีๆนำเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมนะคะ ยายจินก็ว่างๆมารอลูกเขาจะมาเอาผักไปในเมืองนะคะยายจินก็ต้องรีวิวเสียเวลานะคะ ก็ใช้น้ำเขาเรียกว่าอะไร ฝีปาก ทำงานก่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวลูกสาวมาเขาจะมาเอาของที่เราซื้อไว้ไปให้พี่สาวในเมืองนะคะ ก็ได้ไปหลายอย่างนะคะได้มะเขือเทศ มันแก้ว มะละกอ กระหล่ำปลีแล้วก็ได้ผักบุ้งนะคะเยอะแยะกินไปนะคะ เอาไปฝากญาติในเมืองนะคะ คลิปนี้เรานำเสนอไปประมาณในหกนาทีแล้วนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมผู้ฟังก็คง ได้รับความเพลิดเพลินใจ มีความสุขในการรับชมโอ้ยเขามีสินค้าขึ้นมาอีกแล้วยายนีอะไรน่ะ
ผักชี
อะยังปะนี้
ผักชี
ผักชีนะคะเดี๋ยวต้องซื้อไปอีกนะคะ
กำลังจะเก็บมา
มัดเลยยายนีมัดมัดเลยปะนี้ เดี๋ยวยายจินต้องซื้อเพิ่มไปนะคะ เดี๋ยวสวยงามปะนี้ยกมือขึ้นแล้วเอาขึ้นพอชอบไปละนี่นี่นี่สวยสวยสวยงามผักปลอดสารพิษนะเจ้า มีขายจุดตลอดนะเจ้าที่บ้านสวาตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียง กลางจังหวัดน่านนะคะที่บ้านยายนี้บ้านสวาสุนีสุโรพันธ์นะเจ้า
เพราะว่าเขต
เออชวาเขตสุโรพันธ์ลืมไป ยายสุนีชวาเขตขอโทษทีพูดผิด คิดถึงคนรถไถเมื่อกี้เขาไปถมที่ นะคะ สำหรับคลิปนี้ยายจินหวังว่าท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน ก็จะได้รับ ความสุขมีแนว ใหม่ๆแนวกินนะคะ มีความเพลิดเพลินใจในการรับชมนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะฟังกันไปชมกันไปนะคะ มีความผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มีคอมเมนต์ให้ยายจินด้วยก็ได้นะคะเพื่อยายจินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจินก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะยายนี้สวัสดีเจ้ายายนี้เขาบอกสวัสดีค่ะนะคะ